สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้เป็นวันที่ห้าของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถ่ายทอดสดเลยนะเนี่ย <laughs> ทำวิดีโอค่ะ หลายวันแล้วพี่อ้อยก็ไม่ได้ทำวิดีโออะไรเลยนะคะ ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ สี่วันที่ผ่านมาอากาศเย็นมากค่ะ เมืองกาญนะคะ อากาศหนาวเลยค่ะ บางคนตกใจ โอ้โห ทำไมอากาศหนาวจังนะ นั่นแหละค่ะ เป็นลมมรสุมจากทางเหนือนะ พัดผ่านเข้ามาประเทศจีน แล้วผ่านเข้ามาใน เอ่อ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เลื้อยมาถึงภาคกลางจนถึงภาคใต้ ตอนนี้ลมเย็นค่ะ แต่อากาศเนี่ยนะ เริ่มจะมีแสงแดดนะคะ สดใส คือจะไม่หนาว แต่ก็ไม่ร้อนนะคะ ก็คืออากาศ อากาศดีค่ะ พูดถึงว่าอากาศดี จะว่าร้อนไม่ร้อนนะคะ เพราะว่ามันจะมีลมพัดนวยๆอยู่นะ พี่อ้อยก็ลงมาวันนี้นะ ก็อยากจะมาถ่ายทำหรือเมมโมรี่เอาไว้นะคะ เพราะว่าหลายวันแล้วก็ไม่ได้ถ่ายทำวิดีโอเลย เนี่ยค่ะ นางเอกของเรานะคะ เนี่ยค่ะ มะละกอซึ่งดกมากนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย ดูสิ ดกมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ มะละกอของพี่อ้อยมีสามต้นค่ะ นะ สามเกลอหัวแข็งนะคะ เนี่ยค่ะ ซึ่งพี่ก็ไม่นึกเลยว่า เออ เป็นบุญของพี่นะ ที่แก่จนป่านนี้แล้วค่ะ มาปลูกมะละกอแล้วก็ดกมากค่ะ สวยงาม จนทำให้เรารู้สึกดีใจชื่น ในสิ่งที่เราได้ทำไปแล้วมันเกิดผลนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ไม่หยุดยั้งนะคะ นู่นค่ะ ดอกยังมีลูกอีกนะ เป็นชั้นๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่หยุดยั้งนะคะ แล้วเราก็ต้องรักษาโคนมันไว้ให้ดีนะ คือโคนต้นนะคะ นะ ต้นเขาจะไม่สูงมากมายนักค่ะ เขาจะเตี้ยๆนะคะ เนี่ยค่ะ พี่ก็เลยเอาดินเข้ามาถมขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ ให้มันสวยงามค่ะ ให้มันแข็งแรงเอาไว้ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะคะ จะสิ้นสุดในการเกิดของเขานะคะ รอบเลยนะคะ ไม่ใช่แต่ข้างเดียวนะคะ รอบต้นเลยนะคะ รอบหมดเลยค่ะ เขาจะดกมาก เขาจะมีความดกมากทั้งต้นเลยนะคะ ซึ่งเราก็ไม่เคยรู้ค่ะ มะละกอนี้เป็นพันธุ์แขกดำนะคะ ต้นนี้อาจจะไม่ค่อยสวยหรือสมบูรณ์นัก แต่ก็ยังอุตส่าห์มีลูกให้เห็นนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ มีลูกยาวค่ะ นะ นี่ค่ะ มองดู สวยงามนะคะ นี่เห็นไหม พี่อ้อยปลื้มปลื้มนะคะ ปลื้มใจมากเลยนะคะ เนี่ยมะละกอแบบนี้ สวยมากค่ะ นะ พี่ก็มาเชลฟี่ไปตามภาษาของพี่ตามภาษาคนแก่อายุเจ็ดสิบนะคะ เนี่ยค่ะ ใครเขาบอกถึงเหรอ พี่บอกว่าถึงค่ะ เพราะลูกชายพี่คนโตก็จะห้าสิบแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็อายุน่ะเป็นเพียงตัวเลข <laughs> เป็นเพียงตัวเลขนะคะ ถ้าเราทำตัวให้สดใสแข็งแรงนะคะ เราจะลืมอายุของเรานะคะ เพื่อนเพื่อนหลายคนนะบอกทำไมเธอทำได้อย่างนี้ เออ เราไม่คิดอะไรไงฮะ ไม่ต้องคิดค่ะ รวยหรือจนไม่ได้สำคัญค่ะ สำคัญที่ว่าเราทำตัวของเราเนี่ยนะให้มีความสุข ทุกข์กับคนนู้นทุกข์กับคนนี้ลูกเต้าหลานเหลนเพื่อนฝูง <laughs> อย่าเก็บเอาไปเป็น อย่าเก็บมาเป็นอารมณ์นะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันจะบั่นทอนสุขภาพจิตเราทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ พี่ก็ไม่มีอะไรค่ะ เอาความชื่นใจเข้าไว้นะคะ เนี่ยค่ะ พลูด่างนะคะ เนี่ยค่ะ ปลูกไว้เยอะค่ะนะ ตรงนู้นก็ปลูกค่ะ นะ ปลูกไว้เยอะรอบๆบ้านในห้องนงห้องน้ำวางให้มันสดชื่นนะคะ ดูไปแล้วก็ไม่เบื่อตานะคะ พี่ทำอยู่อย่างนี้ค่ะ ตลอดนะ ใครเขาจะว่ายังไงก็ช่างเถอะพี่ไม่ได้สนใจนะคะ พี่อ้อยเป็นคนละล้าละล้าเสมอนะ มองโลกในแง่ดีนะ ไม่ได้ใส่ร้ายใครไม่ได้ว่าใครนะคะ วันๆเนี่ยนะ ดูดวงนะคะ บางคนก็มาดูดวง เช็คดวงนะ บางคนก็ เอ่อ อยากจะมาพูดคุยนะ บางคนก็มาในเรื่องการซื้อน้ำหอม การทำน้ำหอม สุดแท้แต่ค่ะ คนใดคนหนึ่งก็คิดยังไงก็โอเค ไม่เป็นไร พี่ให้หมดแหละนะ ให้หมดถ้าสดชื่นนะคะ อือฮึ ให้หมดถ้าสดชื่นค่ะ พี่อ้อยวันนี้ใส่เสื้อว้าวๆแหว่งแหว่งนะคะ ก็เป็น character ของพี่อ้อยอยู่แล้วนะ การใส่เสื้อว้าวๆแหว่งแหว่งเนี่ยมันเป็นเรื่องของธรรมชาติอยู่แล้วนะ เนี่ยค่ะ นุ่งกางเกงวันนี้ออกสีชมพูส้มๆเขาเรียกว่าสีโอรสนะคะเนี่ย ไม่ต้องใส่รองเท้า เท้าพี่ก็มีเยอะแยะนะ ถ้าคิดจะใส่เสียงอาจจะไม่ดังหรอก อืม เสียงมันเบา พี่อ้อยบางทีก็ไม่ได้นึกถึงเสียงเลยพูดเบาๆนะบางครั้ง แต่ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้นะมันเป็นวันที่สดชื่นมากเลย วันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เนี่ยค่ะ ออกมาละลา พี่อ้อยยังไม่ทานข้าว เดี๋ยวจะไปทานข้าวข้างนอกค่ะ นะ พี่เนี่ยปากเดียวท้องเดียวตรงไหนก็ได้ ฝากง่ายนะ ทานตรงไหนที่อร่อยพี่ก็จะไปบ่อย แต่ก็จะต้องช่วยอุดหนุนร้านโน้นร้านนี้บ้าง มันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะนะคะ พี่ก็ทำอยู่อย่างนี้ตลอดนะ เอาละวันนี้ค่ะ ถึงเวลาอันสมควรแล้วที่เราจะต้องไปทานข้าวนะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แบบสั้นๆห้วนๆด้วนๆนะคะ ใครที่อยากจะดูดวงนะคะ เชิญมาได้นะคะ พี่อ้อยยินดีค่ะ ให้คำแนะนำนะคะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนตัวเองนะ ในยุคสมัยนะคะ เพราะว่าคนบางคนเนี่ยทำใจไม่ได้ เคยรวยแล้วจนเนี่ยมานั่งร้องไห้ เราก็บอกโอ้นะชี วิตเราอะไรไปไม่ได้เลยนะ เราเอา เอาได้เลย อยากรวยอยากมีอู้คนนู้นออกรถใหม่ ฉันเพิ่งผ่อนเสร็จ ฉันจะควรจะมีไหม ควรจะซื้อใหม่ไหม อะไรประมาณนั้นค่ะ มาไถมามาไถมาถาม พี่เลยบอกว่าถ้าหากเป็นทุกข์คือเราต้องสร้างหนี้มันใช่ไหม ถ้าเราไม่อยากเป็นทุกข์เราไม่ต้องสร้างหนี้ใช่ไหมเออ คิดเอาเองก็แล้วกันคิดเป็นเนี่ยเนาะ แม่หมอไม่ได้ทุกข์ด้วยค่ะ ตัวของตัวมี limit ขนาดไหนเงินเหลือเฟือไหม ควรหรือไม่น้ำมันแพงนะเราควรจะซื้อใหม่ไหมประมาณนั้นค่ะ ก็ให้คำแนะนำไปค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ บางคนเขาบอกเออดีนะ เราอาจจะหลงลืมไปก็ได้ว่าเออ เรามีเงินจริงค่ะ แต่ว่าโลกเราเปลี่ยนไป เราไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไง แล้วผ่อนมันมาตั้งห้าหกปี อีกห้าหกปีเนี่ย อายุเราก็มากขึ้น เราจะไหวไหมการค้าเรามันไม่ดีนะ อ่ะเขาก็หยุดตรงนั้นนะ ตรงนี้ค่ะให้คำแนะนำที่ดีๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะ เพื่อนๆที่รักที่ติดตามดูดวง ติดตามซื้อน้ำหอมของพี่นะ ติดตามดูคลิปของพี่นะ พี่ส่งไปใน YouTube ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ พี่อ้อยก็เป็นคนแก่คนหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ ไม่มีพิษมีภัยกับใคร ขอบคุณค่ะ หากชอบนะ กด ติดตามนะคะ Subscribe กระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊ง <laughs> นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ